ถ้าคุณคือราศีเมษฟังให้จบ เพราะนี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลจะยกพลังแห่งเสน่ห์และโอกาสให้คุณเต็ม 100% ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนไปจนถึง 28 พฤศจิกายน ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักเสน่ห์โชคลาภและเงินตา กำลังเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีตุลได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี หมายความว่าพลังนี้ทำงานได้แรงที่สุดในรอบปี และราศีเมษของคุณจะได้รับเต็มๆในด้านของการเงินคู่ครองความร่วมมือและความสำเร็จจากคนรอบตัว อย่าลุยอย่างเดียวอีกต่อไป ถึงเวลาที่จะต้องใช้เสน่ห์แทนแรง แค่พูดด้วยความจริงใจ แค่ยิ้มด้วยพลังสุข คุณจะเห็นประตูใหม่เปิดทั้งเรื่องงานเงินความรักและโอกาสใหญ่ที่รออยู่ คืนนี้นะครับลองจุดเทียนสีชมพูหนึ่งดวง แล้วพูดในใจว่าฉันคือพลังแห่งความรักความมั่งคั่งและความสมดุล ถ้าคุณรู้ว่าคลิปนี้ตรงกับพลังคุณแชร์ต่อทันที เพราะราศีเมษอีกหลายคนกำลังต้องการพลังนี้เหมือนกัน แล้วคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะหน่อยสิครับ พิมพ์คำว่าฉันพร้อมใช้พลังดาวศุกร์แล้ว 15 ปีก่อนนะครับ ตอนผมเรียนจบปริญญาตรีใหม่ๆนะผมเรียนจบวิศวะ ตอนนี้เรียนปริญญาเอกอยู่นะครับ คือชีวิตตอนนั้น 15 ปีที่แล้วเนี่ยติดลบสุดๆ ไม่มีงานไม่มีเงิน มีแต่หนี้ และในวันที่เลวร้ายที่สุดแฟนยังทิ้งผมไปอีก ผมหมดแรงจะสู้ เลยตัดสินใจโกนหัวออกบวชไปอยู่วัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร ใช้ชีวิตเรียบง่ายวันทั้งวันอยู่กับความเงียบและจิตใจตัวเอง วันหนึ่งระหว่างเดินธุดงค์จากกำแพงเพชรไปยังเชียงใหม่ คือเดินข้ามเขานะ ข้ามป่าเข้าป่าไปเลยนะเดินธุดงค์ก็จะเจอพวกชาวเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาบิณฑบาตนะครับ ทีนี้เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยใจมันนิ่งมาก นิ่งจนเหมือนมีบางอย่างผุดขึ้นมาจาก ข้างในนะฮะเขาเรียกอาจจะเรียกว่าปัญญาญาณก็ได้ หรือมันเป็นองค์ความรู้เมื่อจิตนิ่งมันผุดขึ้นมาเอง สิ่งนั้นคือความรู้ที่ไม่ได้มาจากหนังสือ แต่มันมาจากจิตโดยตรง มันบอกผมว่าถ้าอยากเปลี่ยนชีวิตจาก จนให้รวยเนี่ยต้องเริ่มจากการสั่งจิตใหม่ ผมกลับมาทดลองใช้วิธีนี้นะฮะผลลัพธ์คือไม่กี่เดือน เงินหลักล้านก็ไหลเข้ามา ธุรกิจเริ่มเติบโต จากคนที่เคยติดลบกลายเป็นคนมีทรัพย์สินหลายล้านทุกวันนี้ วันนี้ผมมีธุรกิจมีรายได้แบบ passive income นะครับจากอสังหาริมทรัพย์นะต่อให้ไม่ต้องทำงานชีวิตก็ยังเดินต่อได้อย่างอิสระนะครับ และสิ่งที่ผมค้นพบในวันนั้นนะครับ ผมเก็บมันไว้มาตลอด 15 ปี วันนี้ผมเรียกมันว่าคอร์สความลับสั่งจิตเป็นเห็นเงินหลายล้าน ราคาจริงเนี่ยนะครับ 30,000 บาท แต่สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ผมให้เพียง 9,999 บาทเท่านั้น และถ้าคุณเป็นนักเรียนในคอร์ส 100 กฎแห่งความมั่งคั่งของราศีเกิดนะอยู่แล้ว คุณรับสิทธิ์เรียนคอร์สนี้ในราคาเพียง 4,999 บาท นี่คือวิธีที่ผมใช้จริงนะครับ จากคนไม่มีอะไรเลยกลายเป็นคนมีทุกอย่างในวันนี้ เพราะเมื่อคุณสั่งจิตถูกจักรวาลจะสั่งความมั่งคั่งกลับมาให้คุณ เพราะนั้นนะครับ ทักไปหาแอดมินหรือทักข้อความหน้าช่องสำหรับท่านใดนะฮะที่สมัครคอร์สนี้คอร์สความลับสั่งจิตเป็นเห็นหลายล้าน ก็จะได้สิทธิ์เหมือนได้ตั๋วนะครับ สมัครคอร์ส100กฎแห่งความมั่งคั่งของราศีเกิดในราคา 4,999 บาทเช่นกัน ทักไปหาแอดมิน